สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมครับนะ วันนี้ผมก็จะมาเสนอนะครับนะพี่ๆท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับนะหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามครับนะนี่ก็จะเป็นเพจผมที่ผมสร้างขึ้นมานะครับนะก็คือกลุ่มศรัทธาหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามมาตรฐานสากลนะครับนะพี่ๆท่านใดอยากจะเข้านะครับนะขอเชิญนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับนะท่านใดที่อยากจะเข้านะครับนะก็ฝากไว้เลยนะครับนี่ครับนะก็จะมีร่วมกิจกรรมในกลุ่มนะครับนะบอกตำหนินะครับจุดใจตังนะครับนะของเพจนะครับนะแล้วก็ งานประกวดก็มีนะครับนะพี่ท่านใดที่อยากจะเข้านะครับนะก็ขอเชิญนะครับนะผมก็เป็นแอดมินในกลุ่มนะครับนะก็ดูความเรียบร้อยของในห้องนะครับนะแล้วก็ลงตำหนิทุกวันให้ในกลุ่มนะครับนะก็จะเป็นกลุ่มศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยนะครับนะวัดโฆสิตารามครับนะนี่ก็คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมานะครับนะท่านใดที่จะเข้ามาก็ขอเชิญนะครับนะผมก็ ทำคลิปต่างๆนานาของในกลุ่มไปเยอะมากนะครับเนี่ยบอกจุดตำหนินะครับนี่นะครับนะในกลุ่มนะครับนะก็ลงตำหนิแล้วร่วมกิจกรรมมากมายนะครับนะท่านใดที่จะเข้าก็ขอเชิญนะครับนะนี่นะครับนะผมลงตำหนิจุดใจตั้งไว้นะครับนะใครที่อยากศึกษาหน่อยครับเนี่ยนี่คือบอกเขี้ยวไม่เขี้ยวนะครับนะท่านใดที่อยากจะเข้าก็ขอเชิญนะครับนะนี่ก็คือรับรองบัตรพระแท้นะครับนะผมทำไว้ในกลุ่มนะครับนะท่านใดอยากจะขอก็เชิญเข้ามาได้นะครับนี่นะครับนะนี่คือบอกตำหนิจุดใจตั้งหลายๆอย่างนะครับนะก็ขอเชิญนะครับนะก็มีพี่ๆเพื่อนสมาชิกผมก็ลงทุกวันนะครับนะในกลุ่มก็ขอเชิญได้เลยนะครับนะท่านใดที่จะเข้าก็ขอเชิญเข้ามาเลยนะครับนะนี่นะครับนะก็เป็นอีกกลุ่มนึงนะครับนะที่ผมมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องเลยนะครับนะผมทำไว้ให้พี่ๆเพื่อนสมาชิกเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับนะนี่นะครับนะก็จะเป็นเพจอีกเพจหนึ่งนะครับนะที่สมาชิกที่อยากร่วมศึกษาที่วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยที่ยังไม่รู้อะไรนะครับนะลองเข้าไปเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคลิปนี้นะครับนะในช่อง YouTube นี้นะครับนะก็มีหลายๆท่านเข้ามาลงนะครับนะสวยๆนะครับนะพิธีแบ่งปันเยอะแยะเลยนะครับนะท่านใดอยากเข้ามาก็เข้ามานะครับนะผมขอเชิญนะครับนะเป็นอีกเพจหนึ่งนะครับนะที่ผมสร้างขึ้นไว้หรือห้องนะครับนะหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามครับนะก็ขอเชิญนะครับนะพี่ๆเพื่อนสมาชิกท่านใดที่อยากจะเข้าก็เข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับโชว์วัตถุมงคลของย้อนยุคยอดนิยมของหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามครับนะท่านใดอยากเข้าก็ลองแอดเข้ามาหาผมได้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้นะครับนี่ครับนะก็โชว์บารมีหลวงพ่อทุกวันนะครับนะในกลุ่มนะมีหลาย ๆ อย่างนะครับนะลองพิมพ์นะครับนะลองพิมพ์คำนี้เลยว่าศรัทธาบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามครับนะก็จะเป็นอีกเพจหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นไว้ให้สำหรับสมาชิกนะครับนะก็มีการไลฟ์สดนะครับแบ่งปันบูชาหลวงพ่อกวยนะย้อนยุคยอดนิยมนะครับนะท่านใดอยากเข้ามาก็ลองเข้ามาได้เลยนะครับนะผมก็มีแบ่งให้บูชานะครับนะท่านใดที่จะเข้านะครับนะหรืออยากจะนี่ครับเห็นครับนี่ผมจะทำตำหนิไว้นะครับนี่ศึกษาลายน้ำนะครับนะหลวงพ่อกวยปี 63นะพระแท้เงินแท้การันตีจากเพจรองบารมีบุทิมที่พี่เพื่อนก็ลองเข้ามาดูนะครับนี่เพจทุกอย่างที่ผมทำไว้ให้นะครับนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับนี่นะครับนะเนื้อเงินก็มีนะครับนะรุ่นรวมใจสิทธิ์ก็มีนะครับนะท่านใดที่จะเข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะครับนะผมลงตำหนิไว้เยอะนะครับนะขอเชิญครับขอเชิญครับผมแค่นี้นะครับ